าธุสาธุสาธุ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดี วันที่สิบวันที่สิบสามวันสงกรานต์ครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ ทรหดเลวร้ายอีหลีขอให้แต่พบเจอสิ่งดีๆเด้ออันสิ่งที่บ่ดีมันผ่านไป ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อ คุณพ่อคุณแม่คุณพาคุณเจ้า คุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่บ่ดีก็หมดไปในปีหกหก มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวของลุงทิ้ง ครอบครัวลุงทิ้งพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สุขภาพดี กิจการหน้าที่การงานดี หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีเงินมีทอง ครับเดี๋ยววันสงกรานต์ก็ได้สรงน้ำพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมไปต่อแล้วครับผมข้างนอกในบ้านแล้วก็ไปข้างนอกครับผม อีกหม่องนึง ปู่ชูชกอืม ไอ้ไข่ อืม ปู่ชูชกอะขอยังไงสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอยังไงได้ขอได้เพื่อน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 ยิ่งขอยิ่งได้ ได้เงินได้ทองครับผมสาธุสาธุไปต่อเลยครับผม อะไร สิงครับ เงาะ พระแม่ธรณีมวยผมครับปู่ศรีโธ ครอบครัวของลูกจงอยู่เย็นเป็นสุขพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สาธุเอาสำเร็จแล้วครับผม